โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ วังแขม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี เป็นโครงการชลประทานขนาดกลาง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2547 มีพื้นที่รับน้ำ 23,730 ไร่ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 7 โซน หรือกลุ่มผู้ใช้น้ำ ทำให้เกษตรกรประสบความสำเร็จในการผลิต เพื่อเป็นอาหารและสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัว โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอสระโบสถ์ แต่ยังมีปัญหาที่ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ต่ำกว่าเกณฑ์ และต้นทุนการผลิตที่สูง อันเนื่องมาจากการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่วังแขมนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ เป็นหนึ่งในโครงการชลประทานขนาดกลาง สังกัดโครงการชลประทานลพบุรีนะครับ มีพื้นที่ชลประทานอยู่ 23,730 ไร่นะครับ ความจุที่ระดับเก็บกัก 12 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ และมีคลองส่งน้ำนะครับ ซึ่งเป็นระบบส่งน้ำดากคอนกรีตนะครับ ความยาวทั้ง 7 สายเนี่ยอยู่ประมาณ 27 กิโลเมตรนะครับ โดยแบ่งพื้นที่ออกมาเป็น 7 โซนนะครับ หรือ 7 กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ มีวัตถุประสงค์หลักนะครับ เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับเพาะพันธุ์น้ำจืดนะครับ และก็อุปโภคบริโภคนะครับ รวมถึงสนับสนุนการเกษตรนะครับ และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ รวมถึงปัจจุบันนะครับ ก็สามารถช่วยบรรเทาอุทกภัยได้
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินโครงการพัฒนาระบบการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรทั่วประเทศในปี 2554 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การเพิ่มมูลค่า การตลาด และการบริหารจัดการของเกษตรกร คณะอนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาการเกษตรจังหวัดลพบุรี จึงคัดเลือกเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ 1โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ วังแขม หมู่ที่ 2 3 7 ตำบลมหาโพธิ์ จำนวน 70 ราย มีพื้นที่ทำนาทั้งสิ้น 1,010 ไร่ เข้าร่วมโครงการ เนื่องจากพื้นที่มีศักยภาพ และกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำมีความเข้มแข็ง รวมทั้งเพื่อเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์จังหวัดลพบุรี ที่ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย เนื่องจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ95%ปลูกข้าวหอมมะลิ จึงจะสร้างคุณภาพมาตรฐานให้กับข้าวหอมมะลิ เพื่อเพิ่มผลผลิต เพิ่มมูลค่า และลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งสร้างความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหารโปรตีน ด้านปศุสัตว์ และประมงให้เพิ่มขึ้น ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเกษตรกรในการส่งเสริมการผลิตข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพมาตรฐาน หน่วยงานได้สนับสนุนพันธุ์ข้าวกับเกษตรกรรายละ 5 กิโลกรัมต่อไร่ ถ่ายทอดความรู้การผลิตในระบบ GAP การรับรองมาตรฐาน โดยผ่านการเรียนรู้จากแปลงทดสอบของศูนย์ข้าวชุมชน พร้อมทั้งให้เกษตรกรได้มีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด และปุ๋ยชีวภาพ เพื่อแก้ปัญหาต้นทุนการผลิตสูงและให้เกษตรกรใช้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ แทนพันธุ์ข้าวที่กลายพันธุ์ที่เก็บไว้ ทำให้ผลผลิตข้าวที่ได้มีคุณภาพและมาตรฐาน ราคาที่ได้รับจะสูงขึ้นตามไปด้วย
เกษตรกรบ้านมหาโพธิ์ได้รับการส่งเสริมการผลิตข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพมาตรฐานโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีได้ให้การสนับสนุนพันธุ์ข้าวกับเกษตรกรรายละ 5 กิโลต่อไร่
ด้านการส่งเสริมการผลิตด้านปศุสัตว์ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารโปรตีนของครัวเรือนเกษตรกร หน่วยงานได้เข้ามาสำรวจความต้องการด้านปศุสัตว์ของเกษตรกร ตามโครงการพัฒนาระบบการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรจังหวัดลพบุรี จึงได้จัดทำกิจกรรมสนับสนุนการเลี้ยงไก่ไข่ โดยให้ไก่พันธุ์ไข่อายุ 18 สัปดาห์ รายละ 37 ตัว พร้อมยาเวชภัณฑ์และปัจจัยการผลิตต่างๆ จัดอบรมให้ความรู้ด้านการเลี้ยง การจัดการ อาหาร และการป้องกันโรคในไก่ไข่ ทำให้เกษตรกรมีไข่ไก่ไว้บริโภคในครัวเรือน ลูกหลานวัยกำลังเจริญเติบโต ก็ได้บริโภคอาหารโปรตีนสูงจากไข่ไก่ เหลือจากบริโภคก็ขายตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นมีความสุขอย่างยั่งยืน ด้านการส่งเสริมการผลิตด้านประมง เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารโปรตีนของครัวเรือนเกษตรกร หน่วยงานได้เข้ามาสำรวจความต้องการด้านประมงของเกษตรกร และจะทำกิจกรรมสนับสนุนพันธุ์ปลาและพันธุ์กบ พร้อมปัจจัยการผลิตต่างๆ จัดอบรมให้ความรู้ด้านการเลี้ยง การจัดการ อาหาร และการป้องกันโรค ทำให้เกษตรกรมีปลาและกบไว้บริโภคในครัวเรือน และมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มีความสุขอย่างยั่งยืน ด้านการส่งเสริมความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร หน่วยงานได้มีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน เพื่อให้เกษตรกรได้มีการร่วมกันในการเรียนรู้การผลิตข้าวที่มีคุณภาพ มาตรฐาน รวมทั้งขยายผลไปสู่เกษตรกรรายอื่นที่เข้าร่วมโครงการ รวมทั้งได้จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรผู้ทำนา เพื่อให้ดำเนินธุรกิจจัดหาปุ๋ยที่เชื่อมโยงกับกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำด้วย ทำให้การผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพมาตรฐาน GAP ของเกษตรกร ได้รับการสนับสนุนการผลิตครบวงจร การดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรของกลุ่มผู้ใช้น้ำที่1นอกจากเกษตรกรจะมีการตื่นตัวกันมากแล้ว ยังมีความขยันในการผลิตข้าวหอมมะลิขึ้นกว่าเดิม พ่อค้าที่เข้ามารับซื้อก็ให้ราคาสูงขึ้น ทำให้เกษตรกรได้บริโภคข้าวคุณภาพดี และยังมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยกว่า17%ทั้งมีความมั่นคงจากการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารด้านปศุสัตว์และประมงด้วย
จัดการน้ำของคณะกรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำของ กลุ่มสายที่1ของตำบลมหาโพธิ์ ได้มีการตื่นตัว ในการ ทำ การเกษตรคือปลูกข้าวหอมมะลิในพื้นที่ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่วังแขม เพื่อให้ ได้ผลผลิตและ ได้มาตรฐานการผลิตข้าวหอมมะลิ ผมในฐานะ กลุ่ม ตัวแทนของเกษตรกรอีก 70 ราย คนหนึ่งรู้สึก ยินดีและขอบคุณ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาให้การสนับสนุน โครงการนี้ พวกเราชาวกลุ่มเกษตรกรก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จากแผนการบูรณาการพัฒนาเกษตรกร ภายใต้พื้นที่โครงการพัฒนาระบบการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรี สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างแท้จริง ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย สามารถใช้ประโยชน์จากน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ